ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ามันอยู่ในเขา ปีนเขา ปีนดง ปีนป่าส่ำใด นี่ล่ะหนทางพี่น้อง ขอบๆ ก็จะเป็นป่า ป่าดงดิบเลยแหละ บ่แม่นป่าละเมาะ แถวนั้นก็จะเป็นภูเขานะ ภูเขาเบิด หนทาง โอ้ย รถข่อย รถเก๋ง รถขาวก็เป็นรถแดง ผู้เจ้าเบิ่งเอาโลด ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง จักมักบ่มักล่ะซื้อเลข มื้อหนึ่งขับรถอยู่ประมาณบ่ต่ำกว่า 500-600 โลพี่น้องเอ้ย เลิกหยังก็เลิกได้ เลิกซื้อเลขเลิกบ่ได้ดอก เพราะมันเป็นรายได้หลัก คู่มื้อนี้ บ่สอนให้พี่น้องงมงายในการซื้อเลขคือข่อยเด้อ เอาแต่พอหอมปากหอมคอ แค่นั้นล่ะพี่น้อง หอบฮอดหมอน ฮอดผ้าห่มมา ใจมันให้ ใจมันรัก ใจมันอยากไป มันไปได้เบิดแหละ ค่าเติมน้ำมันเดือนหนึ่งนี่ ผ่อนรถได้คันหนึ่งพุ้น อ้าว อาทิตย์หนึ่งเติมอยู่สองเทื่อ เทื่อละ 1,500 ลองเบิ่งแหม ข่อยมันใจใจอยู่แล้ว อยากถืกเลขก็ต้องไปจั่งซี้ล่ะ นอนอยู่เฮือนบ่ได้ฝันแม่นเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นอนอยู่เฮือนบ่ฝันแม่นดอกเลข ถ้าเฮาไปทำบอกทำบุญ เทวดาเพิ่นยังมากระซิบหูเนาะว่าเลขออกหยัง นอนอยู่เฮือนเพิ่นบ่ได้มาซิมดอก เพราะว่านอนอยู่เฮือนบ่ได้สร้างบุญ นอนอยู่เฮือนบ่ได้สร้างบารมีดอก ให้คิดเอาโลด บางเทื่อข่อยไปลพบุรี ลพบุรี อยุธยา สุโขทัย ปทุม บางเทื่อออกฮอดลพบุรีพุ้น ข้ามจักเท่าใดจังหวัด เอาเฉพาะค่ากิน ค่านู่นค่านี่ ค่าทาน่ะ เฉพาะค่าน้ำมันน่ะ เท่าใดล่ะ 5-6 พัน เฉพาะค่าน้ำมัน ค่าโรงแรม รีสอร์ท ค่ากิน ค่า นั่นล่ะ ค่าจิปาถะ ทำบอกทำบุญนี่ก็บ่ต่ำกว่า 20,000 ล่ะ ถ้าข่อยออกต่างจังหวัด สิบ่ให้ข่อยมีโชคมีลาภได้จั่งใด สิบ่ให้เทวดาเพิ่นลิโตนข่อยได้จั่งใด คนมักซื้อเลขเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ซื้อจนฮอดมื้อตายพุ้นละ <laughs> เสียงว่า เออ <laughs> เสียง เอ๊ะ <laughs> อย่ามาหัวขวัญ เรื่องจริงผ่านจอ คนมักซื้อเลขเนาะ คนมักซื้อเลขก็ว่าซื้อเลขตั๊วเนาะพี่น้อง เบิ่งหนทางรถก็แย่ เบิ่งอีกรอบหนทางพี่น้อง เดี๋ยวสิรับจ้างเกี่ยวข้าวอยู่ บรรยากาศมันให้ ใจมันได้ อะไรก็ดีหมด เขาเจ้าตกเบ็ดเด้นั่นอยู่ทางหน้า ใช่ปะ เนาะ
หว่านแห
ตกเบ็ดหรือหว่านแห หว่านแหแล้ว น้ำมันข้นแล้วบ่แม่นบ่ สาหม่องอันแหม ทางเข้าอุทยานน่ะ เบิ่งพุ้นพี่น้อง มีแต่ภูเขา เบิ่งหนทาง รถสีขาวเป็นสีแดงอะ ความมัธยัสถ์ ความอดทน อยากถืกเลขหลายก็ต้องมาจั่งซี้ล่ะ เบิ่ง อุทยานก็จะอยู่เขาลูกนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เขาลูกนั้น เบิ่งหนทาง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซาลงซาเล้งก็หลบไปแน่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย อยากได้เลขเด็ด เลขดี เลขดัง อยากมีโชค มีลาภ ลงทุนค่ะ ชีวิตต้องลงทุนค่ะ ที่สำคัญคือใจต้องรัก ป๊าด ข่อยหิวข้าวพอดีแม่ ปิ้งปลาค่อตัวนี้เผาปลาค่อให้ข่อยกินซะ <laughs> ป๊าด ยาย บ่ได้เปิดกระจก ขอปิ้งปลาค่อยายกินแหน่นะ หิวข้าวพอดี ไปฮอดอุทยานมีแนวกินบ่บุ ว่าสิไปขอปิ้งปลาค่อยาย ลาวหว่านแหเผาปลาพอดี พอดีมันตายอะนะ ถ้าปลาบ่ตายก็บ่ได้กินดอกข่อยพี่น้อง ต้องรอให้มันตายก็จั่งได้กิน บักหอยบักเม่นคือกัน ถ้าผู้ใดบ่อ่อมบ่ต้มมาให้ก็บ่ได้กิน อิหยังบ่ตายคือบ่ได้กินไป แต่ไปสั่งฆ่าอยู่ก็บ่ได้อีก ผิดศีลฆ่าสัตว์อีกกู ตาย ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งไร่ ข้าวเขาเจ้างามๆ เลยเนาะ ยามข้าวเนาะ ต้นบักใหญ่ อุดมสมบูรณ์ น้ำท่า ไฮ่นาตากล้า เบิ่งโลดหนทาง ว่าแม่นคานเขาพี่น้อง ขับเร็วก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นทางเมืองนาบ้านเฮาล่ะ ทางหินลูกรังนั่นแหม ทางเมืองนาบ้านเฮา ใจมันได้ ใจมันมักเนาะ ลงทุนเติมน้ำมูกน้ำมันมื้อหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ มื้อหนึ่งอะใช้เงินบ่ต่ำกว่า 5-6 พันเนาะข้อย ขอว่าอยากถืกเลข ขอว่าอยากมีโชคมีลาภ ขอว่าอยากได้เลขดี เลขเด็ด เลขดัง เลขดัง <laughs> ว่าบ่ท่องอีกละกู เลขดัง หม่องใดดี หม่องใดไปแล้วเฮงแล้วปัง หม่องใดไปแล้วมีโชคมีลาภ หม่องใดมีปู่นาคาย่านาคี ข้อยไปเบิดแหละ ว่าแต่ข้อยถืกเลขพี่น้อง ไปหาข้าวกินก่อนพี่น้อง